ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตอนต่อเรื่องโต๊ะทำงานดีกว่านะ
อืม อ่ะ
แต่ว่า
ให้ดูให้ดูแบบถูกต้อง อืมนะหันเลยหันเลยหันปั๊บเลย
ถูกต้อง ฮะปุ๊บ
เออ นี่คุ้นๆนี่โต๊ะทำงานท่านอาจารย์นะครับ ก็คืออาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะป๋าย้ำเสมอเวลามาดูบ้านท่านอาจารย์เนี่ยเอาเยี่ยงได้แต่อย่าเอาอย่างนะครับ หมายถึงว่าเอาใช้วิชาได้แต่ว่าอยากจะไปลอกเหมือนเป๊ะๆเลยอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นของบ้านท่านอาจารย์
อืม
ท่านอาจารย์มีวิธีแก้ มีวิธีคิด มีวิธีใช้ที่ซับซ้อนกว่าที่พวกเราเรียนนะงั้นสิ่งที่ทีมงานสอนหรือว่าพวกเราอธิบายเนี่ย เราก็จะเอาแบบพื้นฐานที่ทุกท่าน
ทุกคนสามารถทำได้
สามารถทำได้อ่ะ
นะคะ เช่นลักษณะของโต๊ะทำงานที่
อ่ะเรากระเถิบนิดหนึ่งนะ
ถูกต้อง นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โต๊ะทำงานสวยงามหรูหราเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็โต๊ะทำงานทำจากไม้
ถูก ถูกครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
อ่า ไม่ไม่ไม่อันนี้เราใช้คำว่า <coughs> ควรนะคือโต๊ะทำงานควรจะเป็นไม้
ควร อืม ค่ะ
อ่า ไม่ใช้เป็นโลหะ
ค่ะ แล้วข้อสำคัญสังเกตดูว่าจะไม่มี top กระจก
อ่า
ส่วนใหญ่นะโต๊ะทำงานที่เราจะเห็นทั่วไปเนี่ย
ใช่
ทำ top กระจกเพราะว่ากลัวเป็นรอยนะคะกลัวหน้าโต๊ะเป็นรอย
ใช่ ใช่ หรือโต๊ะบัญชีสมัยโบราณน่ะโต๊ะบัญชีเก่าเก่าเก่ารุ่นเก่านะประมาณยุค
อ่ะ
ประมาณยุคเจ็ดนะนะ
ยุคหกแล้วยุคหก
ยุคหกยุคเจ็ดยุคเจ็ดก็ยังใช้อยู่บ้านบ้านป่าก็ยังใช้อยู่เป็นโต๊ะที่เป็นเหล็ก
ค่ะ อืม
ที่มีลิ้นชักเหล็กลิ้นอันนี้เขาเพื่อความแข็งแรงไงอ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วพอมันมีขอบเหล็กแบบนี้ใช่ไหมข้างหน้าเขาก็จะเอากระจกมาวาง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่หน้าโต๊ะใช้กระจก
อ่า แล้วโดยทั่วๆไปก็จะเหมือนกันนะ ไม่รู้มันเป็นประเพณีมาจากไหนนะทุกบ้านนะมันก็จะเอาแบงค์ไปใส่
เอา
เอาเหรียญเอาเอาเอาเงินไปใส่ในในในโต๊ะ แล้วก็เอากระจกปิดทับไว้อย่างนี้
อืมเขาก็คงเป็นเคล็ดว่ารองให้ได้เงินได้ทองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช้กระจกไม่ได้นะคะ
เออ
เพราะว่าเรื่องการสะท้อนเงาเรื่องอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราเคยพูดมาแล้วนะ
ใช่ อ่ะแต่ทีนี้ถ้ามันมีแล้ว
ทีนี้
แล้วกระจกมันสวยงามหรือท่านไม่อยากจะไปเปลี่ยนมันนะ
ค่ะ อืม
ก็ใช้วิธีการหาแผ่นรองเขียน
ค่ะ
นะ ใหญ่ๆที่เป็นหนัง
อืม
เป็น organizer เป็น year plan ที่มันใหญ่ๆเลยมาวาง
ค่ะ แต่ก็ไม่ควรจะใช้สีดำ
ใช่
ไม่ควรจะใช้สีดำ ไม่ควรจะใช้สีน้ำเงินเข้ม
น้ำเงินเข้ม
พูดง่ายๆว่าเราจะไม่ใช้แผ่นรองเขียนที่เป็นธาตุน้ำนะคะ
เออ
แผ่นรองเขียนที่ดีที่สุดก็ควรจะเป็นสีธาตุดิน
เราก็
หรือสีธาตุโลหะก็ได้
เออ
หรือสีธาตุไม้ก็ยังโอเคอยู่
สีน้ำตาลน่ะน้ำตาลน้ำตาลแดงๆหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม
ก็โอเค
ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องห้ามมากๆ
อืม
ก็คือท่านอาจารย์บอกเสมอว่าถ้าในการทำธุรกิจ หรือว่าการบริหารงาน สมมุติเราถึงแม้ว่าเราเป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะ
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือความลับทางธุรกิจ
อืมฮึ
จะรักษาความลับได้ หรือว่าความลับทางการบริหารงานเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อืม อืม
ก็คือจะต้องมีหน้าโต๊ะที่ปิดทึบ
อ่า นี่นะ หมายถึงตรงนี้บริเวณนี้ ด้านหน้าโต๊ะที่ที่ปิดทึบ
ใช่
เขาไม่ให้ใช้โต๊ะโล่งๆมองแล้วเห็นเลย
ค่ะ
จริงๆก็คือเพื่อความสวยงามนี่แหละ บางครั้งเป็นผู้บริหารเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นแล้วหน้าโต๊ะมันไม่มีอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ลืมตัว
เออ เป็นอะไรนะ เป็น Silence of the Lambs เลยไอ้นี่นั่นนะใช่ไหม
ใส่ฮะ
เออ ไอ
ชารอนสโตนชารอนสโตนชารอนเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชาลอนสโตนเนี่ยแบบไขว่ไขว่ห้างแบบแฟบ นะ Basic Instinct อืม
ฉากโลกจำ Basic Instinct
อย่างนี้ก็มันก็ไม่เหมาะไง ก็คือแต่ว่าในทางฮวงจุ้ยมันนัยยะมันหมายถึงว่าเรามีความลับทางธุรกิจคู่แข่งเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแต่ของบ้านท่านอาจารย์เนี่ยไม่มีแต่ว่าไม่ได้มีเนี่ยแปลว่าเราไม่ไม่ใช้นะ
อืม
ท่านอาจารย์ใช้ของเคล็ดเพื่อเป็นตัวปิดกั้นพลังนะหรือทำให้มันเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อย่างอื่น หลายอย่าง
อ่ามันก็จะมีเคล็ดที่ท่านอาจารย์วางไว้ที่พื้นฐานเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะมีฟูเก๋าคู่หนึ่งด้วยนะ
อืม ค่ะ ใช่
อ่าเฝ้าอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็มีภูกันเหวินช่างมีเสียมสู
มีสารพัด
มีเยอะละอันนี้คือการแก้ไขอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องมีพื้นที่
แล้ว สังเกตได้ว่าเวลาอันนี้ท่านอาจารย์ใช้พรมสีทองนะคะ
ใช่
แล้วข้อสำคัญมีเหรียญหนึ่งหกแปดวางไว้ด้วย
ใช่
เป็นนัยยะของอะไรนะคะ คือเป็นนัยยะของหมายถึงการนั่งบนกองเงินกองทอง
ถูกต้องนะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะค้าขายหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อ่า
มันจะหมายถึงความสำเร็จทางด้านการเงิน
อืม ใช่
ด้วยนะคะ
นะเออ
ซึ่งมันก็จะเพิ่มความมั่งคั่ง แล้วก็เพิ่มความก้าวหน้าให้แก่ธุรกิจ
อ่าและอีก
จำเป็นอย่างยิ่ง
ต่อไปลำดับต่อไปสิ่งที่ควรมีคือโคมไฟแบบนี้เนี่ย
อ่าค่ะ วันนั้นพูดแล้วล่ะโคมไฟแล้วควรจะเป็นสีเขียวด้วย
โคมไฟอ่านหนังสือเนี่ย สีเขียวก็ได้อย่างของท่านอาจารย์ใช้เป็นสีอำพัน
ค่ะ
ก็ก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับสีสีเหลือง
ทีนี้ โดยหลักแล้วเนี่ยตามปกติเราจะพูดเสมอว่าโต๊ะทำงานด้านหลังจะต้องทึบ
ทึบใช่
อิงผนังทึบนะคะ แต่ว่าของท่านอาจารย์เนี่ยท่านอาจารย์หนึ่งใช้ฉาก
อือฮึ ใช่
สองใช้รูปลักษณ์ของภูเขา
ภูเขาใช่แล้วก็
นะคะซึ่งภูเขานี้เป็นภูเขาหยินหยาง
ใช่เป็นเป็นเป็นหินหินจากภูเขาไฟสีดำนะ
จำได้เนาะ ค่ะ ข้างหนึ่งเป็นหินภูเขาไฟ
อ่าอีกข้างหนึ่งเป็นหลิวหลีสีขาวนะครับ
ค่ะ ซึ่งสลักตัวอักษรไว้
ใช่แล้วหนักมากนะไอ้นี้โหมันไม่ใช่หนักธรรมดาโคตรหนักคน
จริงโอ้ ย ตอนขนกันเนอะ
สามคนเนี่ยยกไม่ไหว
ใช่
ต้องแยกเพราะว่ามันสองชิ้นมันไม่มันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกันนะมันแยกเป็นสองชิ้น
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องมีสามคนอย่างน้อยนะครับ
อืม
แล้วตรงกลางข้างในท่านอาจารย์ก็ใส่เป็นมงกุฎไว้หมายถึงว่าเหมือนกับมีกษัตริย์หรือว่ามีผู้มีอำนาจหนุนหลังเป็นแบ็คให้เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ก็เป็นนัยยะอันหนึ่งนะ
อันนี้เป็นเคล็ดหนุนหลัง
เออแล้วก็ฝั่ง
ทีนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าเรานั่งหันหลังให้กับหน้าต่างอยู่
อ่า
เราจะทำยังไงดีคะ
ก็มีม่านใช้ม่านทึบนะต้องคำว่าม่านทึบก็คือแสงไม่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 ทะลุเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็พอได้หรือทำฉากเลยก็ได้คือถ้าห้องเรามันสว่างพอแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีหน้าต่างแล้วเนี่ยด้านหลังเราทำเป็นฉากเลยก็ได้ครับหรือทำเป็นตู้นึงเป็นชั้นเก็บของที่สวยงามแต่เราจะไม่ใช้ชั้นที่มันเป็นเป็นชั้นๆแบบตรงๆเนี้ย
แต่ อืมเหมือนเหมือนมีอะไรฟันอยู่นะ
อย่างเงี้ยไม่เอา เหมือนชั้นหนังสืออะเราพูดง่ายๆคือชั้นหนังสือที่เป็นช่องๆเนี่ยเราไม่ใช้เพราะว่ามันจะเหมือนใบมีด
<coughs> ค่ะ ฟันหลังเรา
แทงข้างหลังเรานะอาจจะมีรูปทรงเป็นชั้นนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเส้นตรง
ค่ะ
ถ้าจะให้เข้าใจหรือเห็นภาพเนี่ยต้องอาจจะมีโอกาสมามามาเยี่ยมชมที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขาแล้วไปดูที่โต๊ะทำงานที่บ้านบัวเออคุณก็จะเห็นตู้หนังสือของท่านอาจารย์ที่มันเป็นตู้ที่ถูกต้องที่วางไว้ข้างหลังได้
บ้าน บ้านวัว อืม
ชั้นเขาก็จะเล่นระดับทำให้มันมีรูปทรงที่ที่ที่ไม่ได้เป็นพิฆาต
ค่ะ
อืม
เพราะว่า
อันนี้ก็ก็ก็ใช้ได้
แต่ถ้าในกรณีที่เรามีหน้าต่างบานเดียวในตำแหน่งเดียวนะคะ
อ่า
อันเนี้ยเราต้องใช้ม่านโปร่งนิดนึงแล้วล่ะ
อ่าถ้าใช้ม่านโปร่งก็หรือไม่งั้นก็อาจจะติดสติ๊กเกอร์ฝ้าไปเลยสติ๊กเกอร์ฝ้าที่ที่
อืม ด้านหลัง
ด้านหลังเราเออหนึ่งคือมันมองไม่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 มีเงา
ที่หน้าต่าง แต่ว่าแสงเข้าได้
แสงเข้าได้อันนั้นก็ก็พอช่วยได้
ที่ที่เราพูดถึงแสงเนี่ยเพราะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ห้องทำงาน ไม่มีแสงสว่างเลย
อ่า
ไม่มีหน้าต่างเลยนะคะ
อ่า
ถือว่าเป็นหยินอัปมงคลอย่างยิ่ง
ถูกแล้วไม่ว่าคุณจะตั้งเคสเท่าไหร่คุณจะพยายามแก้ไขฮวงจุ้ยยังไงนะครับบ้านที่ไม่มีแสงเนี่ย การแก้ไขฮวงจุ้ยยากมากแล้วก็ช้ามากๆนะเพราะฉะนั้นต้องต้องอันนี้คือ
อืม
basic เลยนะเหมือนเคสตอนนั้นที่เราคุยกันเรื่องร้านทองพออาจารย์เห็นรูปปุ๊บอาจารย์บอกว่าทำฮวงจุ้ยไม่ work เพราะว่ามันไม่มีแสง
ไม่มีแสงเลย
อืมมันมืดนะครับเออพอมันมืดปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่ามันจบละ
ไม่มีหน้าต่างเลย นะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไงก็ตามก็ต้องมีแสงสว่างแล้วก็ย้ำเสมอนะแสงสว่างที่พอดีหรือว่าพอใช้ได้ก็คือสามารถอ่านหนังสือได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟ
ค่ะ
ถึงจะเรียกว่าแสงสว่างที่พอดีเหมาะสำหรับความเจริญรุ่งเรือง
อืม
เราก็คิดดูถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วมันมีแสงสว่างขนาดนี้ต้นไม้มันก็จะโตได้
อืม
นะถ้าจะเป็นสภาวะแวดล้อมที่ต้นไม้สามารถโตได้ก็ถือว่าเป็นมงคล อืมอันนี้ก็คือหลักง่ายๆอ่ะ
ค่ะ เอาล่ะ และหลักการในการตั้งโต๊ะทำงานอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าด้านหน้าโล่ง
อืม ใช่
ด้านหน้าโล่งไม่
โต๊ะ อ่ะพื้นที่ด้านหน้าใช่ไหมหมายถึงหน้าเนี่ยตอนที่ตำแหน่งที่เรานั่งสองคนนั่งอยู่เนี่ยนั่นควรจะโล่ง
ใช่ค่ะ ถูกต้อง คือตามปกติเนี่ยเราก็จะไม่มีเก้าอี้อะไรตั้งวางไว้เลยนะคะ
ใช่ใช่หลักการมันเป็นอย่างนี้ก็คือหลักการมันนะทุกอย่างมันล้อกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านเราเตียงนอนโต๊ะทำงาน
อืม ค่ะ
concept มันเหมือนกัน คือหน้าบ้านเราก็จะมีหมิงถาง
เปรียบเป็นหงแดง
อ่าแล้วมีลานโล่งๆหน้าบ้านเราใช่ไหมอันนั้นคือที่รวมพลัง
ค่ะ หน้าโต๊ะก็เหมือนกัน
อ่าทีนี้เราเข้าใจก่อนว่าโต๊ะทำงานเนี่ยอันเนี้ยทางเข้าของพลังด้านหน้าโต๊ะเราเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าบ้าน
เปรียบเสมือนประตูบ้าน
เหมือนเสมือนหน้าบ้านหลังโต๊ะเราเหมือนเหมือนหลังบ้าน
หลังบ้านเป็นเต่าดำของโต๊ะ
อ่า นั้นนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องมีภูเขาหลังบ้านไงนะก็คือต้องมีมั่นคงอยู่หลังบ้าน
ค่ะ อืม
ด้านหน้าบ้านต้องมีลานรวมพลังก็คือมีหมิงถาง
ค่ะ
เตียงก็เหมือนกันถ้าเตียงนอนเนี่ยปลายเตียงคือหน้าบ้านหัวเตียงคือหลังบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงให้ใช้หัวเตียงทึบตัน
อืม
นะใช้เตียงโล่งหน้าหน้าเตียงคือด้านปลายเตียงมีลานโล่ง อันนี้มันเป็น concept เหมือนกันหมดเลยถ้าคุณเข้าใจ concept แบบนี้ จัด บ้านมันก็ใช้ concept เดียวกัน
เขาเรียกว่าพื้นฐานของสี่สัตว์เทพเจ้า หรือว่าสมดุลพื้นฐานเลยที่เราใช้กันนะคะ
ใช่ อืมอืมอืม
คือ เอ่อ ด้านหลังเป็นเต่าดำเสมอ
ใช่
แล้วก็ด้านซ้ายมือ <coughs> ก็จะเป็นตำแหน่งมังกรเขียว
เนี่ย อ่ะสมมติอันนี้คือหน้าบ้านพอซ้ายมือปุ๊บอันนี้มันก็จะกลายเป็นฝั่งมังกรแล้ว
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้น
นะตอนนี้ก็เป็นเป็นฝั่งเสือ
ทุกครั้งที่ท่านอาจารย์บอกว่าจะเดินเข้าโต๊ะก็ควรจะเดินเข้าทางฝั่งมังกร
ก็จะเดิน อ่ามังกรฝั่งนี้นะฝั่งป่านี่นะต้องเคลื่อนไหว
แล้วเดินออก อ่ะ ค่ะ
อ่าเดินออก
แล้วเดินออกทางฝั่งเสือ
ใช่
นะคะ หรือว่า ถ้าจะเดินเข้าออกทางฝั่งมังกร คอมพิวเตอร์ก็ควรจะตั้งอยู่ทางฝั่งเสือ
อ่ะเพื่อใช่
ใช่ไหมเพราะคือความนิ่งความหนักอยู่ตรงนี้ถ่วงน้ำหนักไว้นะคะ
หนัก ใช่
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
เออ
ควรจะสามารถเดินเข้าได้ด้านหนึ่งแล้วก็เดินออกได้อีกด้านหนึ่ง
นี่อันนี้อันนี้คือหลักเลยเพราะฉะนั้นพอพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บแสดงว่าโต๊ะทำงานเนี่ยเข้ามุมชิดมุมไม่ได้มันต้องเดินได้รอบเดินได้สองด้านอันนี้คือตำแหน่งที่ดีที่สุด
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
นะแต่ถ้ามันไม่มีพื้นที่จริงๆมันจะกระเบียดกระเสียนอันนั้นก็ต้องไปดูองค์ประกอบอย่างอื่นเป็นหลัก นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะก็ที่ที่เมื่อกี้เดี๋ยวนะย้อนไปนิดนึงก็คือเราอธิบายเรื่องหลังโต๊ะต้องมีภูเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลูกศิษย์ก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่มีปัญญาหาภูเขาเหมือนท่านอาจารย์
โอ้โห ไม่ต้องขนาดนั้นอืม
อ่ะอาจารย์มีเคล็ดให้ง่ายๆนะครับซึ่งควรจะทำนะทุกโต๊ะทำงานที่เราเรามีเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
วางหินก้อนหนึ่ง
หนึ่งก้อน
หนึ่งก้อนเบสิกเลยนะเอาหินที่อาคารเรียนไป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 เช่าที่อาคารเรียนมา อันนี้คือขั้นง่ายที่สุดหรือว่า เขาเรียกว่าเบสิกที่สุดหินก้อนหนึ่ง ขึ้นมาอีกนิดนึงหินที่เป็นสีทอง
อืม
ขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นหินที่เป็นอัญมณี
คือภูเขาอัญมณี
อัญมณีอ่าหรือเป็น
ภูเขาเจ็ดสีห้าธาตุก็ได้
อ่าสุดๆเลยเป็นหินรู
ค่ะ
เออเนี่ยอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราแล้วกันว่า เราจะเอาขนาดไหนอันนั้นคือการแก้ไขตำแหน่งหลังนะ
ค่ะ
คือต่อให้มันตำแหน่งหลังโต๊ะเรามันไม่ได้ลอยแต่ถ้าการตั้งหินไว้มันหมายถึงว่ามีภูเขาหนุนหลังเรา
คือ จะช่วยทำให้การงานมั่นคง
ใช่
มีคนสนับสนุนช่วยเหลือนะคะไม่ถูกโดดเดี่ยว
อือฮึ อ่า
คือมีคนช่วยตลอดเวลาแหละ
ใช่
แล้ว เขาเรียกว่า จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แล้วข้อสำคัญที่สุด
อ่า
ถ้าหน้าโต๊ะโล่ง มันก็จะทำให้คุณมีวิสัยทัศน์กว้างไกล
อ่า
สามารถคาดการณ์อะไรได้ถูกต้องมากกว่า
โอเคทีนี้
มองโอกาสออก อ่านโอกาสออกนะคะ
อ่ะอันนี้เข้าใจแล้วทีนี้เมื่อกี้กลับไปว่ามันเปรียบเสมือนบ้าน
ใช่
นะอ่าเพราะฉะนั้นด้านนี้คือหน้าบ้านและหน้าโต๊ะทำงานเราคือหน้าบ้าน
อืม
แล้วหน้าบ้านเราติดเคล็ดอะไร หน้าโต๊ะทำงานเราติดได้เหมือนกัน
ค่ะ อ่า เช่น ค้างคาวบินเข้า
สังคาบินเข้าไม้บรรทัดเหมือนกงฉือ
ค่ะ
นะ แล้วสมมุติถ้าจะติดเอากระทั่งดึงพลังเลยฉีเหมือนว้าวแต่ว่าฉีเหมือนว้าวเราไม่ติดหน้านี้นะเราไปติด
อืม ควรจะอยู่ ข้างหลัง
หลังโต๊ะทำงานเราหมายถึงว่าติดหลังบ้านให้พลังมันผ่านไป
ทีนี้โต๊ะทำงาน
เห็นไหมมันเป็นองค์ประกอบที่ที่มันล้อกัน
ใช่โต๊ะทำงานเนี่ยมีความหมายหมายถึงการบริหารงานและการควบคุมสถานการณ์ภายในธุรกิจองค์กรของเรานะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นขนาดของโต๊ะทำงานก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ถูกต้อง
ขนาดใหญ่ไปก็ไม่ได้เล็กไปก็ไม่ดีนะ
นะ
ใหญ่ไปเกินกว่ามืออย่างนี้
ควบคุม
ก็เท่ากับว่าเกินที่เราจะควบคุมนะคะ
ใช่ นะ
เล็กเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเล็กกว่าโต๊ะทำงานของลูกน้อง
อ่าก็
ก็จะกลายเป็นว่าเราไม่มีอำนาจควบคุมเขาไม่มีอำนาจควบคุมคนอื่นนะคะ
ถูกนะครับ อ่า
อืม
ขอย้ำคนที่อยู่คอนโดอย่าอย่าเอาไอ้เรื่องนี้ไปเป็นประเด็นประเด็นนะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้พูดถึงที่ทำงาน
เดี๋ยวคุณจะเอาเอาเอาขนาดนี้ไปตั้งในโต๊ะเป็นที่ทำงานแล้วคุณจะจะยุ่ง
คือคือหมายความว่าถ้าคอนโดห้องเล็กๆเนี่ยนะ
นะ เอาแค่นี้พอ
ทำแค่สองอย่าง เตียงกับกินแล้วคุณใช้โต๊ะที่คุณทานข้าวเป็นโต๊ะทำงานด้วยดีที่สุดนะคะ
เออ เออ อ่าทำงานนะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใหญ่มันก็เล็กๆแค่นี้นะเพราะฉะนั้น
อืมแต่นี่เราพูดในถึงในสถานประกอบการ
รวมๆกันนะโดยโดยรวมๆนะครับเพราะฉะนั้นโต๊ะทำงานต้องมีขนาดที่ไม่เกินมือเอื้อม
ค่ะ ใช่
นะครับอันนั้นนะดีที่สุด
อืม ค่ะ
รูปทรงเมื่อกี้ก็ก็บอกไปแล้วว่า
มือมือเอื้อมด้านนี้ แล้วก็มือเอื้อมด้านนี้ด้วยนะคะ
เมื่อด้านหน้าใช่
อันนี้คือด้านหน้าค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าอยู่ในการควบคุมของเรา
ใช่
อันนี้คือพื้นฐานนะ
อืม ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถควบคุมได้ดีเนี่ย
แล้ว อ่ะ สำคัญเลย
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้บริหารแล้วคุณมีห้องแยกออกไป
อืม อืม
ห้องนั้นจะต้องไม่ถูกพนักงานมองเห็นได้จากข้างนอก
อืม
เช่นหลายคนคิดว่าเฮ้ยมีไว้ดูดิใครทำอะไรอยู่ข้างนอกขอเหล่หน่อย
อ่า อ่า อ่า
ก็เลยเป็นกระจกใสนะคะ แต่ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยท่านอาจารย์บอกเลยว่าจะทำให้เกิดความไม่เคารพยำเกรง
อ่า อ่า
อืม เพราะฉะนั้นก็คือสู้ทำให้คนข้างนอก ลูกน้องเนี่ยมองไม่เห็นเราแล้วก็ติดกล้อง
อ่ะ โอ
ซี ซี ทีวี ดีกว่า
โอเค
อืม
กรณีนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้ามันมีพื้นที่จำกัด มันจำเป็นต้องนั่งรวมกัน
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็มีขอบเขตของเรา
ก็ไม่เป็นไรอืม
อาจจะใช้พรมก็ได้
ค่ะ อืม
นะ ใช้ partition ก็ได้ อันนี้คือหนึ่ง
อืม
แต่ถ้ามันมีพื้นที่พอ
ค่ะ
เราควรจะมีห้องของเรา ซึ่งนั่นหมายถึงห้องของเราเนี่ยไม่ควรจะให้ลูกน้องมองเข้ามาได้
ใช่
ยกเว้นเราอยากจะให้เขาเข้ามา หรือเราจะเปิดม่านให้เขาเห็น อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือ basic นะ จะคุยเรื่องโต๊ะทำงานนี้เราคุยกันได้อีกเทปหนึ่งเลยล่ะนะครับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ แล้วก็ถ้าฟังแล้วเข้าใจนะ มีประโยชน์แล้วก็ เอาไปปฏิบัติตามได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe
สับสับตะไคร้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย จะได้มีคลิปใหม่ๆ แล้วเราจะได้มา รู้แล้วก็ติดตามทัน ตอนนี้ดูให้ทันนะครับ เพราะเราเราขยันมากเลย ต้องต้องเออปัญหาเนี่ยตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาคนทำแล้ว
เช้าสายบ่ายเย็น ค่ำ <laughs> คนดูไล่ตามไม่ทันจริงๆนะ
ตอนนี้เป็นปัญหาคนดูแล้ว นะ คนดูต้องต้องต้องไล่ไล่ดูให้ทันเรานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเรากำลังร้อนวิชา เราก็อัดเข้าไปเต็มๆเลยนะไอ้เราอาจารย์คิดถึง
อ่า
อาจารย์ไม่ได้สอนหนังสือก็คิดถึงลูกศิษย์
ก็หวังว่า
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ช่วงเวลานี้นะคะ จะช่วยให้การจัดโต๊ะทำงานเนี่ย สำหรับทุกคน
ดีขึ้น
ราบรื่นนะคะแล้วก็ทำให้
ใช่ใช่ นะ
งานก้าวหน้าได้ง่ายๆยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ เพราะว่า ช่วงนี้มันโยกย้ายด้วยนะอ่า
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เรื่องรับตำแหน่งใหม่ เออเออพูดถึงโยกย้ายโยกย้ายกับตำแหน่งใหม่ๆนี่นะ
ค่ะค่ะ
สำหรับพวกข้าราชการนะครับ แนะนำเลยว่าจำเป็นอย่างนี้คือคุณต้องทำเหมือนช่าง
ดูมือมือมือ บนช่างเราพูดไปแล้ว
เนี่ย
นี่แต่คุณควรจะมีนี่คทาอยู่อี
อ่าอ่าอ่าคาถายูอีเนี่ย
นะคะ ต้องเห็นไหมเนี่ย
นะ อ่า
คทาอยู่อีต้องยกไหม
อ่าอ่า
ยกหน่อยหนึ่ง
มันหนักนะอ่า
รู้จักไหม
มันไม่ออกไหม
ออกออก
อ่าไม่ออกเอากระดานพังเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ของอาจารย์ไม่พัง
อ่า
เพราะว่าคทานี้นะคะ
หมายถึงหมายถึงว่าเป็นเป็นขุนนาง
เป็นตัวแทนของตำแหน่งขุนนางนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งควรจะมีเคล็ดนี้อยู่ที่โต๊ะ
ใช่ใช่
แล้วก็พระราชลัญจกรด้วยนะคะหมายถึงตาราประทับของ
อ่าอ่า ตาประทับ
ของขุนนางเป็นตัวแทน
นั่นแหละนะ
จะหมายถึงอำนาจแล้วก็บารมี
จริงๆแค่ทำเหมือนช่างเนี่ยคุณก็ฉลุยมากกว่าคนอื่นแล้วเพราะว่าคนอื่นเขาทำไม่เป็นเขาไม่รู้นะครับ
ใช่ อืม ค่ะ
คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า
อ่ะ วันนี้ลาไปแค่นี้นะคะ แล้วก็ค่อยมาพบกันใหม่
แล้วก็ ใช่
เรื่องเกี่ยวกับโต๊ะทำงานค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ